เมื่อคืนนี้ช่อง 7 HD เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม คุณอ๋อม อรรคพันธ์นักแสดงช่อง 7 HD ที่วัดธาตุทองนะครับ เป็นวันที่ 3 แล้วครับ เมื่อคืนนี้มีนักแสดงและคนในวงการบันเทิง ไปร่วมแสดงความไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรม
ค่ะ
คุณอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศที่วัดธาตุทองในวันที่ 3 ครับ โดยมีคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD และคณะผู้บริหารเข้าร่วมพิธี ในขณะที่คนวงการบันเทิงก็ได้มาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นนะครับ มีคุณอ้ำพัชราภา คุณเอสุภชัย คุณเคลลี่ธนพัฒน์คุณพลอย รันดภา คุณไต้ฝุ่นตากเพชรนะแล้วก็มีคุณเอสกันตพงศ์ด้วย คุณเข้มหัสวีก็มานะครับ
ค่ะ
หลาย ๆ ท่านครับได้มาร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับสำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมคุณอ๋อม อรรคพันธ์จะมีพิธีสวดต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายนนี้ ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
และในวันชาปนกิจมีรายงานว่ามีเพื่อนๆนักแสดง บุคคลที่มีชื่อเสียงเลยหลายๆคนนะตอนนี้เราคุยกันอยู่ว่าจะมีการบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณอ๋อม อรรคพันธ์ด้วยครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ